สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองเช่นเคยค่ะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราเนี่ยอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์เนี่ยมีไปให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องออกจากบ้านเตรียมเอกสารให้พร้อมค่ะนะเพียงแค่ลูกค้าแจ้งมานะคะ เราจัดส่งทีมไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวและลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ผ่านมาพบเจอคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะแล้วแจ้งว่ามาจาก YouTube ของหนูเล็กนะคะ ลูกค้ารับไปเลยนะ หนูเล็กเติมน้ำมันให้เลยค่ะคันนี้นะคะ ที่สำคัญนะคันนี้ไม่มีคิ้วกันสาดเดี๋ยวติดไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเข้ามาพบเจอคลิปวิดีโอนี้แล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปวิดีโอของหนูเล็กนะคะสำหรับวันนี้ในการรีวิวนะคะ หนูเล็กมีรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถ Toyota revo ตัว 2.4e นะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว 2016 ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 เท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปลดระวางนะคะของหน่วยงานนะคะ เป็นค่ายโทรศัพท์ค่ายหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูเล็กมารีวิวคันนี้ให้ลูกค้าชมกันเลยดีกว่านะคะ มันเริ่มต้นเลยที่ตัวกระจังด้านหน้าของเขานะคะ กระจังด้านหน้าก็มาเป็นโครเมียมแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ 3 เส้นนะคะ ลักษณะของกระจังหน้าโครเมียมของเขาเนี่ยเป็นแบบด้านๆนะคะ มันประกายเหมือนกากเพชรด้วยนะมองไกลๆนะคะ เพิ่มความสวยงามให้อีกระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ดวงไฟของเขาเนี่ยก็มาเป็นดวงไฟ multi-reflector นะคะสำหรับด้านล่างเนี่ยมีช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แต่คันนี้เขาไม่ได้เสริมมาให้นะคะ ถ้าลูกค้าออกรถกับหนูเล็กแจ้งว่ามาจากคลิปนี้เดี๋ยวใส่ไปให้ด้วยนะ ไฟตัดหมอกนะคะโหแถมไปเลยนะ ของแถมจุกๆนะคะสำหรับคันนี้เลขทะเบียน 5 กไก่ดเด็ก 5479 นะคะ นี่ ในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะน็อต 5 ลูกนะสำหรับยางที่ลูกค้าได้ไปเป็นยาง กู๊ดเยียร์นะคะ สัปดาห์ยางเป็นสัปดาห์ที่ 16 ปี 20 นะคะสำหรับคันนี้นะ รหัสยางของเขานะคะ เป็นรหัส 215/65R 16 นะคะ ให้ลูกค้าดูรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะคะ สีเป็นสีเทานะคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ 4 ประตูตัวเตี้ยเป็นตัว E นะคะสำหรับกระจกนะคะ ก็เป็นสีเงินเงินเงาเงาแบบนี้เลยนะ ซ่อนไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้นะคะ ด้านล่างของไฟก็เป็นสีดำนะคะ คันนี้มือจับเป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ ก็ติดฟิล์มให้แล้วแต่ไม่มีคิ้วกันสาดแจ้งว่ามาจากคลิปหนูเล็กให้ไปเลยคิ้วกันสาด4บานกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้สิ่งที่แถมไปนะ ลูกค้าได้เป็นหลังคาแครี่บอยด้วยนะคะสำหรับหลังคาแครี่บอยแล้วถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบเนี่ยถอดออกได้นะ มีมูลค่า 20,000 30,000 เลยทีเดียวขายได้ หรือลูกค้าท่านใดที่เป็นสายทำมาหากินนะคะ ใช้รถไปต่อยอดนะคะ ในการสร้างธุรกิจนะคะ ลูกค้าโอ้โหสบายเลยคันนี้ไม่ว่าจะเป็นการขนเสื้อผ้าขน เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คือได้หมดเลยนะ กันน้ำได้แน่นอนนะคะ ฝนตกไม่ต้องห่วงเลยนะ ในส่วนของด้าน ท้ายกระบะของเขานะคะ ดวงไฟก็เป็นดวงไฟ LED แบบเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มี ตัวสัญลักษณ์ของเขานะคะ Hilux นะคะ ตัว E Hilux Revo นะคะ อยู่กันครบๆทุกตัวไม่หล่นหายไปไหนนะคะ มือจับฝากระโปรงท้ายของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะคะ ไอตัวหลังคาแครี่บอยเขาเนี่ยก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ แล้วด้านบนเขาเนี่ยก็มี ตัวไฟเบรกมาให้อีกด้วยนะ ถือว่าโอ้โห เบรกทีนึงนี่คือเห็นกันทั้งท้องถนนเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะคันนี้ข้างนอกสีเทาข้างในคุมโทนสีดำนะคะ รายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะคะ รายละเอียดเดิมๆเลยนะคันนี้โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะคะ น็อตอยู่กันแน่นๆแบบนี้ไม่มีหลวมไม่ขยับเลยนะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำไปนะคะ เบาะผ้าเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ ข้อดีของเบาะผ้าคือ จอดในที่ตากแดดนะคะ ไม่อมความร้อนนะคะ เข้าไปนั่งได้แบบสบายๆเลยนะ เบาะแบบนี้เป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะคะ ลูกค้านะ ในส่วนของคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยมัลติไปแล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อแฮนด์ฟรีได้นะคะ เปิดรับสายวางสายได้มีโหมดเปลี่ยน channel เพิ่มลดเสียงได้เลยตรงนี้นะคะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์นะก็แสดงสถานะของรถให้ด้วยนะคะ บริเวณคอนโซลด้านบนเป็นสีดำแล้วเขาก็มีลูกเล่นนะคะ ตัดในส่วนของตัวสีเงินเงินเงาเงาแบบนี้นะคะ เป็นแท่งยาวๆเลยนะ เครื่องเสียงก็เล่นได้หมด MP3 FM AM นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ AUX USB นะคะ แอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับได้ 4 ระดับด้วยกันนะคะ ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบ manual นะคะ เกียร์ manual ดียังไง โอ้โห เวลาขับต่างจังหวัดนี้สนุกมากๆเลยนะสำหรับลูกค้าที่ขับเป็นนะคะ ลูกค้าที่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาขับกระบะจะชอบขับ manual กันนะคะ เขามีโหมด Eco นะคะ โหมดประหยัดให้แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะคะ ช่องสำหรับวางแก้วน้ำมีให้1ช่องนะคะ ที่พักแขนนะคะมีให้นะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังบ้างนะคะคันนี้4ประตูนะคะ4ประตูดียังไงนะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนรถเก๋งไปเลยสำหรับรถกระบะ4ประตูเพราะปกติเนี่ยรถกระบะเนี่ยจะค่อนข้างที่ดอกเบี้ยจะสูงกว่ารถเก๋งแต่ถ้าเป็น4ประตูก็คือได้ดอกเบี้ยเท่าๆกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะคะนี่รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆค่ะเดิมแท้ทั้งคันเลยนะด้านหลังผู้โดยสารเนี่ยก็นั่งกันสบายๆหลังคาค่อนข้างที่จะสูงโปร่งนะคะแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ย เลกรูมนะคะยืดขาได้สบายเลยนะแล้วก็สำหรับผู้โดยสารเขาก็มีที่สำหรับอิงแขนวางแขนใส่แก้วน้ำให้สะดวกสบายไม่แพ้รถเก๋งเลยค่ะลูกค้าค่ะนะ ก็รีวิวกันโดยประมาณนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคันนี้นะคะติดต่อสอบถามหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะหากอยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กนะคะหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก็ได้นะคะ เปิดรับแอดไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงหรือโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคันนี้เป็นรถ Toyota revo นะคะตัว 2.4e เป็นตัวกลางนะคะตั้งราคาขายกันอยู่ที่ 465,000 บาทนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 180,000 บาทเป็นรถปลดระวางนะคะของค่ายโทรศัพท์ค่ายหนึ่งนะคะบอกเลยว่าเข้าเช็คระยะทุกรอบใหม่ไม่ตกไม่หล่นเลยสักปีนะคะสามารถเช็คประวัติกับศูนย์โตโยต้าได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย 9,000 นี่คือ 72 งวดนะหากลูกค้าเลือก 84 งวดก็เลือกได้แต่ขอเป็นลูกค้าที่มีเครดิตนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของดอกเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะการออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะลูกค้าเพียงแค่ลูกค้าเนี่ย มีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอยิ่งเป็นลูกค้าที่เป็นสลิปเงินเดือนยิ่งง่ายเลยนะแต่ก็ง่ายทุกอาชีพนะคะเพราะออกรถกับเราได้ทุกอาชีพเลยนะบางอาชีพเนี่ยอย่างเช่นอาชีพค้าขายนะคะลูกค้าก็เพียงมีหน้าร้านให้ไปตรวจสอบหรือถ้าค้าขายออนไลน์เนี่ยก็มีเพจมีข้อมูลให้เราตรวจสอบให้ได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะรายละเอียดเบื้องต้นตรงนี้ก็คือลูกค้าสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก่อนจบไลฟ์นี้จบคลิปวิดีโอนี้นะคะลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่หรือว่าสต็อกรถนะคะของหนูเล็กนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ